ก็คืออัยการจังหวัดมุกดาหารเป็นโจทก์ร่วมกับแม่น้องชมพู่และก็พ่อของน้องชมพู่นะครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมกันฟ้องลุงพลป้าแตน และโจทก์ยังยื่นคำเรียกร้องขอค่าสินไหมทดแทนทางแพ่งด้วยนะครับ ก็อย่างที่ศาลท่านวินิจฉัยนะครับ ประการแรกครับทุกผู้ชมครับ จำเลยกระทำความผิดตามฟ้องหรือไม่ นั่นก็คือสิ่งที่โจทก์นั้นได้แจ้งข้อหาว่าลุงพลนั้นได้พรากน้องชมพู่ไปจาก บิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันสมควร มีเจตนาฆ่าเอาน้องไปทิ้งไว้บนภูเหล็กไฟ ไม่มีน้ำไม่มีอาหารให้น้องกินให้น้อง อยู่คนเดียวเป็นเหตุให้น้องถึงแก่ความตายระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่
กรณีของการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศรอบๆนะคะหลังจากที่ศาลอ่านคำพิพากษาเสร็จสิ้นแล้วเป็นยังไงบ้างค่ะ คุณผู้ชมคะในส่วนของโต๊ะลงทะเบียนตรงนี้นะคะเป็นโต๊ะที่ทางเจ้าที่ได้นำเอา คิว อาร์ Code นะคะมาให้ผู้สื่อข่าวได้สแกน ดูบรรยากาศนะคะแล้วก็ดูคำพิพากษาของศาลชั้นต้นที่มีการ
จึงเชื่อว่าผู้ตาย เพียงสามขวบเศษ
จะเอาอะไร
ไม่สามารถเดินขึ้นบริเวณที่พบศพ
เออเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งให้
และใช้ของแข็งมีคมตัดผมของตัวเองได้ครับ ต้องมีคนที่พาเขาไปครับท่านผู้ชมครับ
ไปเลย
นี่ครับนี่คือสิ่งที่ศาลวินิจฉัย ปัญหาต่อมาครับที่ศาลวินิจฉัยว่าลุงพลเป็นคนร้ายหรือไม่ศาลท่านบอกว่าประการแรกในวันเกิดเหตุเวลา เก้านาฬิกา น้องชมพู่เล่นอยู่หน้าบ้านพักและมีเด็กหญิงกอไก่ซึ่งเป็นผู้พี่สาวครับ ก็พูดกันตรงๆก็คือน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่นั่นแหละครับนอนเล่นโทรศัพท์เคลื่อนที่ใกล้เคียงกันกับจุดที่น้องอยู่กระทั่ง เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีพี่สาวมองไม่เห็นน้องชมพู่แล้วจึงออกตามหาดังนั้นผู้ตายต้องหายตัวไปก่อนช่วงเวลาดังกล่าวครับ โดยเด็กหญิงกอไก่ครับเอาตามนี้ก็แล้วกันนะตามคำพิพากษาของศาล เด็กหญิงกอไก่มองหาน้องชมพู่ไม่เห็นจึงออกตามหาดังนั้น
เก้าโมง
ใจ
สาม
ใจ
เอ็ด
ทำความเห็นแย้งพยานหลักฐาน ร่วม นี่ชัวร์แล้วลงลง
ครับ ใช่ครับลงครับนี่ไงเขาอ่านนะ
ลง
ก็จำภาพจำว่าไปปล่อย ฐานละสิบปีจำคุกยี่สิบปีโอเคไป ไปเรากลับบ้านดีกว่า สวัสดีครับ
อ่ะนี่นะคะ
บรรยากาศไม่ดีเลยเนาะว่าอยู่ที่ปาลงมาแล้วบรรยากาศไม่ดีแล้วแต่ฉันไม่กล้าพูด
ที่พบศพเข้าใจว่า
เจ้าว่าไป
ผู้ตาย
ยกฟ้องแต่ป้าแตนลุงพลลงยี่สิบปี
เอาเดี๋ยว
ก็อ่านดีๆสิ
ผมอ่านแต่ข้างล่างอ่ะ
ว่าชอบซะเนาะ
ลุงพลน่ะ
สองฐานฐานละสิบปี ก็อ่านข้างล่างก็เอามาอ่านที่เมื่อกี้ค่อยอ่านออกสื่อแล้วเนี่ย
ป้าแต๋นยกฟ้อง
อันไหนอ่ะ
เจ้าก็มานี่
ลุงพลโดนข้อหาพราก
นี่ พิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองเก้าหนึ่ง
ครับ
สามหนึ่งเจ็ด อ่าวรรคแรกฐานกระทำ โดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นเสียชีวิตแล้วก็พรากนะ มันก็ยาวๆตามนี้เจ้าอ่านได้ไหมเนี่ยโอ้
น้องชมพู่นะครับมาชูป้ายนะครับว่า ห้าปีน้องชมผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารครับได้
นะครับซึ่งบรรยากาศในขณะนี้เดี๋ยวด้านในเนี่ยภายในศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับทางด้านพ่อแล้วก็แม่ของน้องชมพู่คาดว่าก็จะมีการคัดค้านการประกันตัวส่วนทางด้านลุงพลนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ต้องหาโทษเนี่ยยี่สิบปีนะครับคาดว่าก็จะมีการยื่นประกันตัวนะครับแล้วก็มีการเตรียมในเรื่องของโฉนดที่ดินนะครับแล้วก็ทรัพย์สินเนี่ยมาอยู่ที่บริเวณศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับซึ่งกระบวนการขั้นตอนต่อไปก็คาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีทางด้านพ่อแม่ของน้องชมพู่นะครับหรือว่าทางด้านป้าแตนนะครับที่ศาลยกฟ้องเนี่ยเดินทางออกมาจากบริเวณด้านนอกศาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ ซึ่งในขณะนี้คุณผู้ชมครับบรรยากาศเนี่ยบริเวณศาล
คุณผู้ชมก็
แต่ชมพู่ก็ ดีแล้วแหละชมพู่ชมพู่จับโจรได้ไง ค่ะ ก็หนูก็พูดมาตลอดว่าไม่ใช่เขาแต่พอตกลงแบบนี้แล้วหนูก็อยากถามว่าทำไมถึงทำน้องไหนบอกว่ารักรักคนเรารักกันทำกันได้ขนาดนี้ใช่หรือ ค่ะ
ความรู้สึกของแม่ถอนตอนนี้
เสียใจมาก
เรา
สงสารน้องไงแบบคนที่เรารักแล้วทำไมเรากล้าทำใช่เขาน่ะความรักเขาน่ะเป็นแบบนี้หรือกับคนที่เรารักเรารับไม่ได้
เหมือนกับวันนี้ได้รับคำตอบแล้วสามปีที่รอคอย ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับแม่ถอน
เสียใจมากแต่ดีใจนะที่น้องชมพู่จับโจรได้ ได้ให้ชาวโลกรู้ว่าคนแบบนี้เป็นอย่างนี้แต่สำหรับป้าเองนะป้ารับไม่ได้
แล้ว
ป้ากับใจมันไม่เหมือนกันไง
ความรู้สึกต่อเขาจากวันแรกจนถึงวันนี้เปลี่ยนแปลงหรือเป็นยังไงบ้างครับแม่ถอนตอนนี้
เปลี่ยนแปลงมาก พี่ฟ้าหนูอยู่กับพี่ฟ้าตั้งแต่น้องชมพู่หายนะหนูก็เราก็อยู่ด้วยกันเนาะกับอมรินทร์อ่ะไปไหนก็ไปด้วยกันด้วยความที่เรารักกันไงแต่พอเพื่อนหนูมาเป็นแบบนี้หนูก็ หนูสู้กับเขามาตั้งแต่วันน้องหายจนเขามีพญานาคเขาโด่งดังมาแล้วมาเป็นแบบนี้หนูรับไม่ได้เสียใจมาก แต่ก็ขอบคุณชาวโลกนะที่ให้กำลังใจแม่น้องชมพู่นะคะ
วันนี้แม่ถอนคิดไหม
เสียใจมาก
แม่ถอนคิดไหมครับว่าวันนี้ผลคำตัดสินจะออกมาเป็นในลักษณะนี้
ก็หนูก็ขอภาวนาให้ ศาลยุติธรรมไงถึงจะเป็นใครก็ตามไงก็ดีใจแล้วที่ได้รู้ว่าเป็นใครค่ะ
ครับพอพอไอ พอใจกับคำตัดสินของศาลไหมครับ
ค่ะคิดว่าพอใจแล้วถ้าถ้าเขาเป็น ไม่ถ้าเขาตัดสินแล้วก็คือว่าพอใจมากก็เราไม่รู้ว่าหลักฐานมันก็ไม่ได้ไงแล้วพอออกมาแบบนี้ก็เออ ถ้าพวกเราไม่ทำผิดนะเราจะไม่กระตือรือร้นนะที่ว่าเขาพูดใส่เราอย่างนี้เพราะว่าเราไม่ผิด ค่ะถ้าความคิดของหนูเอง ค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้หลังจากนี้อาจจะเหลืออีกสองศาลเนาะศาลศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอะไรเงี้ยซึ่งก็คาดว่าตัว ลุงพลเองอาจจะต่อสู้ตรงนี้เนี่ยแม่ถอนมองยังไงบ้างครับ
ค่ะนี่ก็เป็นเสียง จากทางด้านของคนที่รู้จักทั้งป้าแต๋นป้านะคะ บรรยากาศ เปิดแล้ว เอาป้ายนี้มา เสียป้ายนะคะ ป้ายนี้มีนะคะ
ก็คือยกฟ้องนะครับก็คือป้าแตนรอดคุณผู้ชมแต่ว่าลุงพลเนี่ยยี่สิบปีแน่นอนนะครับเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะฮะสถานที่หรือว่าศพจนทำให้มีการพิสูจน์นะครับตามอัตลักษณ์หรือว่าการพิสูจน์ศพเนี่ยที่มีผลเปลี่ยนแปลงไปทางคดีตรงนี้ศาลยกฟ้องก็เลยทำให้ป้าแตนรอดในข้อหานี้ด้วยนะครับแต่ว่าลุงพลไม่รอดนะคุณผู้ชมครับยี่สิบปีตอนนี้นะฮะทางด้านเจ้าที่ตำรวจนะครับอยู่ที่บริเวณหน้าศาลจังหวัดมุกดาหารดูแลความปลอดภัยเนื่องจากว่ามีกลุ่มด้านกองเชียร์ทั้งหมดสองฝั่งด้วยกันนะครับก็คือกองเชียร์ของลุงพลป้าแตนแล้วก็กองเชียร์ของพ่ออนามัย
คุณไม่ต้องมาพูดสอนผม บวชบวชกี่ปีครับ
ผมบวชผมบวชหนึ่งพรรษา
โอ้โหตั้งเยอะนะครับขอบคุณมากฮะสิบสามพรรษา นะครับขอโทษฮะ
บวชห้าสิบสามพรรษาแล้วสมองคิดได้
อุ้ยห้าสิบสามเลยเหรออย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นค่อยใจเย็นๆหายใจลึกๆหายใจลึกๆค่อยๆคิดหายใจลึกๆหายใจลึกๆนิดนึง นะครับหายใจลึกๆนิดนึง ใจเย็นออกไปดีกว่า ออกไปดีกว่าครับ ออกไปดีกว่าครับนะครับผมออกไปดีกว่า เออ เอา ไป ค่อยมาไปแจ้งความเลยครับเออไปเลยตำรวจก็เอาเพื่อนไปดิ เออ
มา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  ออกมาออกมาออกมา ออกมาครับใจเย็นใจเย็น มันทำไม่ถูกพี่
ป้าแตนนะครับก็เข้าไปพูดคุยกับชายคนนี้นะครับเพื่อที่จะขอ ให้เขายุติ กิจกรรมบางอย่างนะครับเพราะว่าวันนี้ชายเมื่อสักครู่นี้เขานำพวงหรีดแล้วก็มีป้ายข้อความบอกว่าให้กำลังใจลุงพลป้าแตนเสียบในหรีดมาก็เลยทำให้บรรดา
ไอ้แรงมันจะเอาเสียงอ่ะมีกล้องใครอยู่บ้างอะพี่ พ่อไม้พ่ออยู่ไหน
อยู่ที่แซคอยู่ที่แซค
พูดเนี่ยมันจะเงียบเองนะเพราะว่าถ้าไปยั่วมันจะขึ้นกัน
พูดตรงๆนะ ผมบอกกับพี่น้องประชาชนนะครับผมตั้งใจมาวันนี้ไม่ต้องถาม นะครับผมเตรียมความพร้อมมาเพียบพร้อม นะเรื่องเกี่ยวกับการอารักขาหรือการห้ามทับเนี่ย
เริ่มอ่าน นี้ยังไม่ทราบได้ครับเพราะว่าข้อปฏิบัติยังเหมือนเดิมคือไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปฟังการพิจารณาคดีข้างในเพราะห้องคับแคบครับ